ก็ขอความสุขความสวัสดี จงมีแก่บรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ ติดตามรับชมรับฟังเพจไลฟ์สดวัดคีรีวงศ์ ศูนย์เรียนรู้สมุนไพรไทยหมอพื้นบ้าน เกล็ดยาของหลวงปู่ตำรับวัดคีรีวงศ์ ได้ทำการไลฟ์สดเผยแผ่องค์ความรู้เกี่ยวกับการใช้ยาสมุนไพรไทยในครัวเรือน ให้แก่ชาวบ้านประชาชนชาวไทยทุกคน เพื่อเป็นการสงเคราะห์เป็นการปฏิบัติธรรมทางกาย ปฏิบัติธรรมทาง ใจ ซึ่งความรู้องค์ความรู้นี้เป็นของอยู่คู่กับโลก ซึ่งไม่จำกัดว่าบุคคลหนึ่งบุคคลใดก็ตาม แต่ที่อาตมาได้ออกมา เผยแผ่และก็เป็นอบรมการใช้ยาสมุนไพรในครัวเรือน ก็หวังว่าปลูก สามัญสำนึกปลูก ภูมิปัญญาที่ดีให้แก่ชาวบ้าน ได้รู้ถึงการใช้ยาสมุนไพรไทย อย่างถูกต้องวิธีการใช้ ก็เจริญพรโยมทุกท่านตั้งแต่โยม กายโยมปฐมชนโยมเคโยมนิดโยมอมรรัตน์โยมมายุราทองป่าพนัง โยม กายหญิงนิชื่นใจโยม เอ็น เอ อาร์
ณรงค์ครับ
นรงค์ทุกท่านทุกคนทั้งสามสามท่าน โยมวิ วิวันลักษณ์วันใหม่สายบันเทิงโยมประเทือง ทุกท่านที่ รับชมรับฟังอยู่ทางบ้าน ก็พบกันทุกวันทุกค่ำคืนหนึ่งทุ่มถึงทุ่มครึ่ง การออกมาเผยแผ่ความรู้ครั้งนี้ เป็นการสงเคราะห์ เป็นการแนะนำ ชี้ทางบรรเทาทุกข์ชี้สุขเกษมสารอันพ้นโศกวิโยคภัยภัยในที่นี้ก็คือเกิดจากภัยโรคาพยาธิที่มาเบียดเบียนในชีวิตประจำวันของเรา เมื่อเรามีสติคือความระลึกได้ ปัญญาคือความรอบรู้ ก็หวนพินิจพิจารณาว่าเออ เมื่อเราเจ็บไข้ได้ป่วยแล้ว เราควรจะทำอย่างไร ไอ้ความเจ็บไข้ได้ป่วยนี่โยมมันเป็นของคู่โลก ความรู้ก็เป็นของคู่โลกถึงไม่อาตถึงไม่ใช่ว่าอาตมาจะมาเผยแผ่ แต่ก็ยังเป็นของคู่โลกวิธีการใช้วิธีการ ปรุงและต่างๆเป็นต้น ซึ่งเราท่านทั้งหลายโยมจอยเจริญพรโยมวันใหม่ผู้หญิงละลาบิวตี้โซน ยโสธร และทุกๆท่าน ถึงแม้ว่าอาตมาไม่ได้ออกมาเผยแผ่แต่ก็เป็นของคู่โลกเหมือนกับโลกธรรมมีมืด ถึงไม่เกิดพระศาสนาก็มืดก็อยู่ มีสว่างก็เป็นของคู่กันมีสุขมีทุกข์มีนินทามีสรรเสริญมีได้ลาภเสื่อมลาภก็เป็นของคู่กันเพราะมันเป็นธรรมของคู่โลก วันนี้ก็หวังว่าจะเกิดประโยชน์อันสูงสุดในการ แนะนำการใช้สาระดีๆเกี่ยวกับการใช้ยาสมุนไพรไทย ที่อยู่ตามพื้นบ้านตามรอบรั้วครัวบ้านมีหลายตัวหลายอย่าง อย่าลืมพรุ่งนี้เป็นวันธรรมสวนะวันพระ อย่าลืมทำบุญตักบาตรละสิ่งที่ไม่ดี แล้วก็เจริญสิ่งที่ดีๆเข้ามาในตัว ในสติในในปัญญา มุมมองของแต่ละคน เราไม่สามารถที่จะ ทำให้ทุกคนมีความคิดเห็นเหมือนกับเราเช่นเดียวกัน เราไม่สามารถทำให้ทุกคน หันกลับมาให้ความสำคัญในการใช้ยาไทยหรือดูแลสุขภาพแต่เมื่อเกิดความทุกข์ขึ้นมาแล้ว อันนี้คือโจทย์สำคัญเราจะทำยังไงกับ กายของเรา บางครั้งใจก็ท้อต้องนอนเอนหลังบนพื้นไม้ บางครั้งเราก็เป็นทุกข์แทบใจสลาย บางครั้งเราก็เศร้าโศก ยามเจ็บไข้ได้ป่วยโยมมันทุกข์มันทรมาน แต่ถ้าเรามีความรู้มันเป็นของคู่โลกอยู่แล้วจะทำยังไงวันนี้ก็มีตะไคร้ มีหญ้า อาหนุอามีหญ้านั่นมอมราชสีห์ มีลูกใต้ใบต้น มี หญ้าดอกขาวหรือม่านพระอินทร์ แล้วก็มีต้น ตาลซางหรือภาษาพื้นบ้านเขาเรียกว่าต้นราชการเขาเรียกต้นกรดน้ำหรือต้นกัญชาน้ำซึ่งสมุนไพรเหล่านี้ในยามนี้ชาวบ้านกำลังเดือดร้อน เป็นทุกข์เกี่ยวกับภัยร้ายคือโรคร้ายที่กำลังระบาดอยู่ในบ้านเมือง ไม่รู้จะทำยังไง ไม่รู้จะหาที่พึ่งอะไร ฉีดยาก็ตามนโยบายเรียบร้อยแล้วแต่กลัวไปต่างๆนานาจะทำยังไงเอาง่ายๆโยมคืนนี้ ยามท่านเจ็บไข้ได้ป่วยจะเป็นโรคร้ายโรคหวัดโรคพิษโรคกาฬการทั้งหมดมียี่สิบเอ็ดชนิดเป็นการภายนอกและเป็นการภายใน อันเป็นสาเหตุทำให้ร่างกายทรุดโทรมเสียสมดุลทางธรรมชาติเมื่อร่างกายทรุดโทรมเสียสมดุลธรรมชาติจิตเราก็ตกเพราะจิตตกก็ต้องยิบรีบยกขึ้นมาจะได้กลายเป็นมนุษย์สา แต่ถ้าจิตตกแล้วไม่ยกขึ้นมาก็เพียงแค่เป็นคน อย่าเพียงพินเพียงแค่คออยากอยากสักแต่ว่าคน มองหลายแง่หลายมุมเหมือนกับการมองหาความดีถ้ามองหาแต่ส่วนเสียของเขาก็เหมือนกับหาหนวดเต่าใต้เปล่าสหายเอ๋ยอ่าดังคำโบราณ มีตะไคร้หนึ่งต้นถ้าเราเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นหวัดคัดจมูกน้ำมูกไหล อ่าเป็นไข้นะจะเป็นไข้ข้อไข้ อ่า หวัดจะเป็นไข้ชิกุนหรือจะเป็นไข้พิษไข้กาฬไข้อะไรก็ตามจะทำยังไง ข้างบ้านเรามีตะไคร้เยอะมีลูกใต้ใบเยอะลูกใต้ใบมีสองชนิดเขียวกับแดงจะทำยังไงอ่า บางท่านอาจจะไม่เป็นแต่ถ้ารู้ไว้ใช้ว่าใส่บาแบกวิ่งแบกหามแบกเดินแบกนั่งก็แล้วแต่ ตะไคร้หนึ่งต้น หาตะไคร้ล้างให้สะอาดแบบนี้โยมนะเกร็ดยาที่หนึ่งถ้าท่านเจ็บไข้ได้ป่วย จะเป็นป่วยกายป่วยใจหรือป่วยที่ป่วยการที่จะพูดป่วยใจที่จะพูดก็แล้วแต่นะจ๊ะโยมเตรียมสมุดปากกา นะจ๊ะโยมสมศรีโยมเพชรรีโยมพีเอสโยมอัญชลีโยม พี อาร์ เอ โยมประภัยศรีโยมคณิต ถาชวลิตทุกๆท่านที่ให้เกียรติรับชมรับฟังเสียสละเวลาเห็นว่ามันมีคุณค่ามันมีประโยชน์ต่อตัวท่าน อาตมาก็ได้มาเผยแผ่ แถมยังแทรกด้วยข้อธรรมในการปฏิบัติดำเนินชีวิตยามเราท้อเราทุกข์เราก็กลับมาสำรวจตัวเองว่าท้อ กินได้แต่ถ้าท้อแท้กินไม่ได้ลูกท้อกินได้เป็นสมุนไพรชนิดหนึ่ง หนึ่ง ถ้าหากท่านไม่สบายเป็นหวัดไข้จมูกไข้พิษไข้กาฬหรือเป็นไข้หวัดหรือไข้ที่กำลังดังโด่งดังอยู่ทั่วปัจจุบันนี้หนึ่งตะไคร้หนึ่งต้นจดไว้นะโยม ตะไคร้หนึ่งต้นหั่น ให้ ล้างให้สะอาดก่อนถอนมาทั้งต้นอย่างนี้เลยล้างให้สะอาดนะจ๊ะโยม เมื่อล้างสะอาดเสร็จแล้วก็หั่นฝอยๆบางๆหนึ่งต้นนะจ๊ะสอง ลูกใต้ใบหนึ่งต้นนะเนี่ยลูกใต้ใบหนึ่งต้นหรือถ้าไม่รู้จักปริมาณก็ ถอนลูกใต้ใบล้างมาสะอาดจะเป็นแดงจะเป็นเขียวก็ได้ที่อยู่ข้างบ้านถอนมาแล้วก็หั่นหั่นให้ได้หยิบมือหนึ่งหยิบอย่างเนี้ยปุ๊บหนึ่ง หยิบมาปุ๊บหนึ่งอย่างนี้เลยนะหั่นหั่นแล้วก็หยิบมือมาหนึ่งหยิบมือ ได้สองอย่างแล้วนะจ๊ะ เมื่อได้สองอย่างแล้วก็นำไปรวม ในภาชนะที่เป็นหม้อสแตนเลสหรือหม้อเขียวเขียวนอกขาวใน ต้มน้ำสามลิตรให้เดือด ต้มน้ำสามลิตรให้เดือด เมื่อเดือดแล้วก็นำลงมากรองเอาแต่น้ำไว้ เมื่อเดือดแล้วนำกรองเอาแต่น้ำไว้ให้รับประทาน หลังอาหารเช้าหนึ่งแก้วเป๊กหลังอาหารเย็นหนึ่งแก้วเป๊ก สรรพคุณและประโยชน์ ช่วยบรรเทาอาการหวัดคัดจมูก ไวรัสตับตับอักเสบและก็มีปัญหาเรื่องปอด หมอบอกว่าเป็นไวรัสตับนะเป็นไข้ด้วยเพราะอาการไข้เกิดแต่ตับ ถ้าตับมันมีปัญหาอาการไข้มันก็จะมีปัญหาลุกละลุกรุนแรง ไปตามปกตินะ ยังช่วยดูแลเกี่ยวกับคนที่มีปัญหาระยะเบื้องต้นของอาการไวรัสตับ A B C D E F J K ก็แล้วแต่นะจ๊ะโยม อ่า นี่คือน้ำที่เหลือให้ขุนทุกวันถ้าในกรณีลูกเล็กเด็กแดงหรือลูกเล็กๆก็ใช้ปริมาณเล็กน้อยตาม ขนาดของเด็กก็คือช้อนยาเด็กเราท่านทั้งหลายที่บ้าน ก็มีช้อนยาเด็กอยู่นะจ๊ะก็ให้รับประทานช้อนยาเด็กวันละหนึ่งครั้งสำหรับเด็ก ยังเสริมสร้างภูมิคุ้มกันปรับสมดุลของร่างกายให้ปกติ เมื่อกินได้หนึ่งเดือนนะโยม เมื่อกินได้หนึ่งเดือนเราก็ควรหยุดหนึ่งอาทิตย์นะ กินได้หนึ่งเดือนเราควรหยุดหนึ่งอาทิตย์อ่านะน้ำผึ้งนะโยมอาวิอาวิสุ อาวิสุนุตตราอนุสานุสตินะสุโยมสุเจ้าโยมน้ำผึ้ง อ่านะย้อยนะอ่ายังไม่หลับไม่นอนนะย้อยนะอ่า ทุกทุกคนทุกท่านเตชินสุสุใจสุริสุร่ายอาจารย์ นี่คือยอดยา ป้องกันไข้พิษไข้กาฬ คือไม่รู้จะหาอะไรแล้วแหละเพราะตะไคร้นี่ตะไคร้มีเยอะแยะมีอยู่ทั่วประเทศในตลาดสดก็มีข้างบ้านก็มีเราพยายามปลูกไว้ใช้วิถีคิดถ้าไม่เปลี่ยนวิถีคิดชีวิตไม่เปลี่ยนอย่ารอให้เดี้ยงก่อนแล้วมาคิดใช้ยา อย่ารอให้หยอดเข้าต้มต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กแล้วก็ตาอย่าย้อยเขา แทงคอแทงขี้โครงหรือให้อาหารทางจมูกแล้วมาคิดจะใช้ยา เราไม่สามารถเปลี่ยนวิถีคิดของโยมได้แต่เราแนะนำให้โยมเห็นถึงโทษภัย ว่าถ้าท่านเจ็บไข้ได้ป่วย ท่านก็ให้ความสำคัญกับยาไทยเพราะท่านก็หนึ่งในนั้นก็เป็นคนไทยและก็ตอบโจทย์ดูแลสุขภาพได้หวังว่าจะเป็นประโยชน์อันสูงสุดแก่ชาวบ้าน จึงได้ออกมาให้ท่านได้มีสติมีปัญญาคือความรอบรู้สติคือความนึกได้ใช้ยาให้ถูกใช้ยาอย่างไรให้ถูกและเป็นคุณนะจ๊ะนี่มีกรณีที่สอง ถ้าต่อไปแก่ที่สอง ในกรณีที่เรามีปัญหาเกี่ยวกับร้อนใน นะร้อนในเราหิ้วน้ำมาซ้ายขวาอุ้มมาด้วยถ้าเราร้อนในเราก็วางไว้ก่อนนะร้อนในเราในที่นี้เราใช้ สมุนไพรชนิดนี้มีชื่อตามราชการเขาเรียกว่าต้นกรดน้ำหรือถ้าหนักเราก็พักแล้วก็วางมันทุกข์มากถ้าเราหิ้วมากมันก็ทุกข์มากแล้วก็วางชีวิตจะได้ไม่ทุกข์ นะ ถ้าเรามีปัญหาเรื่องร้อนใน อ่าก็ใช้ต้นกรดน้ำ หรือภาษาพื้นบ้านเขาเรียกต้นตาลซาง นะเนี่ย ต้นตาลซางนะ หรือต้นกรดน้ำหรืออีกอย่างนึงก็เรียกว่ากัญชาน้ำนะ ถ้าเดินไม่ไหวก็คลานก็ได้ถ้ามันอ้วนนะก็กินยาลดไขมันความดันก็บ้างก็ได้นะ วิธีการใช้ยาต้นกรดน้ำหรือต้นกัญชาน้ำหรือต้น อาตาลซาง นะ หนึ่งถ้าคนที่มีปัญหาเรื่องร้อนในร้อนในมีสองกรณีคือร้อนในเพราะใจร้อนร้อนในเพราะใจร้อน ใจร้อนหรือร้อนในมีความแตกต่างกันถ้าร้อนในเกี่ยวกับอาการไข้ที่ยังไม่กำเริบก็ให้ใช้ต้นฟีนินเอาขอโทษต้นตาลซางหรือต้นกรดน้ำหรือต้นกัญชาน้ำนะจ๊ะอ่า ถอนมาล้างให้สะอาดทั้งห้าห้าในที่นี้ก็คือใบ ดอกก้าน ต้นรากเขาเรียกว่าทั้งห้าไม่ใช่ทั้งห้านะโยมทั้งห้านะถ้าแขนมันซ้อนแล้วก็มีสายสะพายเนี่ยโปรดระมัดระวังเวลาเดินนะ แต่ต้นนี้ไม่สามารถรักษาแขนซ้อนได้ต้องตัดทิ้งอย่างเดียวโยมเออ ประการสำคัญก็คือถอนมาล้างให้สะอาดทั้งต้นใช้น้ำหนักสิบห้ากรัม ถ้าไม่มีเครื่องชั่งจะทำยังไง ถ้าไม่มีเครื่องชั่งจะทำยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวอ่านก่อนนะหนูมีอาการไอมาเป็นเวลาหนึ่งเดือนกินยาขนาดไหนก็ไม่หายค่ะเปิดเจอเปิดจอเปิดเจอคลิปพระอาจารย์ในคิกก๊อก อะไรนะในคิกก๊อกไว้กินใบชะพลูหนูลองทำตามที่พระอาจารย์บอกกินแค่สามมื้อหายเป็นปลิงทิ้งอ้อปลิดทิ้งอิสราขอบคุณมากโยมอิสรานี่แหละเป็นบุญเป็นกุศลนะอ่าเห็นไหมหายเหมือนปลิงทิ้งปลิดทิ้ง ใส่งามชำนาญชนเจริญพร ลูกสาวชอบปวดหัวข้างเดียวจะต้องกินยาสมุนไพรอะไรโยมใส่งามเดี๋ยวโยมโทรมานะคะศูนย์หกสอง สามห้าสามหกแปดเก้าเก้าโทรมานะจ๊ะก็เข้าไปดูในกิ๊กก๊อกได้นะคะ นะในกิ๊กก๊อกทำในกิ๊กก๊อกไปด้วยใบชะพลูนะโยมเมื่อเห็นผลประโยชน์แล้วก็กรุณาช่วยแชร์อาตมาเป็นเท้าแชร์อ๋อไม่ใช่ไอ้ผุดเป็นเท้าแชร์แต่ไปเปียกับมันเองอ่า เอาเรื่องต้นกรดน้ำหรือกัญชาน้ำหรือต้นตาลซาง อ่าสมัยนี้เราท่านทั้งหลายอาจจะดูถูกเหยียดย่ำว่าแม่ยาเถยมันจะกินถึงขนาดไหนล่ะ โม้ไปหรือเปล่าก็ได้นี่แหละโยม ยาถ้าไม่ไม่ดีจริงโยมเอ้ยมันไม่ตกทอดมาถึงเราอยู่ปัจจุบันนี้ให้โยมได้ด่าได้ว่ากันหรอก ถ้าไม่ใช่ของดีมันคงจะไม่ตกทอดมาเป็นพันพันปีใช่ไหมโยมนี่คือเป็นสิ่งที่ดีแต่ แค่เราไม่รู้วิธีและเราไม่ทราบบางทีเราไปเหยียบย่ำเหยียบหยามแหมมันจะเก่งกับครังได้ไงอันนี้แหละมันน่าสงสาร นะ ฟังให้ดี ใช้น้ำหนักของต้นถ้าไม่มีช่างก็หั่นหั่นให้ฝอยๆแล้วก็มือหยิบมาหนึ่งหยิบมือปุ๊บ หยิบมาหนึ่งหยิบมือ เนี่ยนิ้วทางหน้าเอาทำแบบนี้ก็เรียกว่าหนึ่งหยิบมือหยิบมาหนึ่งหยิบมือแล้วนำไปต้มในหม้อสแตนเลสใส่น้ำหนึ่งลิตรต้มประมาณยี่สิบนาทีเมื่อเดือดแล้ว ก็ให้รับประทานครั้งละหนึ่งแก้วเป๊กสำหรับคนที่มีอาการร้อนในหรือใจร้อนร้อนในเพราะใจร้อน รับประทานตอนก่อนอาหารเช้าเป๊กเย็นเป๊กประมาณสามวันโยมอาการร้อนในอาการไข้พิษต่างๆก็จะดีขึ้นอันนี้ ดูนะโยมแค่กรดน้ำหรือต้นตาลซางหรือกัญชาน้ำนะ ห้ามใช้มากเพราะมันเมา นะจ๊ะโยมเพราะมันเมาอ่าศีลเสมอแล้วเจอกันเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอเจอเจอกันพรุ่งนี้เจอกันพรุ่งนี้เราจะไป หาสมุนไพรนะพรุ่งนี้เราก็จะเดินทางไป ที่ประจรลงตีนหรือว่าลงเท้าไปหายานะพรุ่งนี้เป็นวันธรรมสนะเสร็จวันพระแล้วก็จะเดินทางไปนี่อย่างที่สองนั้น การเรียนรู้สมุนไพรไม่มีวันสิ้นสุดแต่สิ้นสุดอยู่หยุดอยู่ตรงไหนว่าเราจะใช้อะไรมาบรรเทามากำราบโรคภัยเท่านั้นเอง อย่าดูถูกภูมิปัญญาของชาติที่อยู่คู่กับชาติไทยเรามาตั้งแต่ ปู่ย่าตายายเพียงเพราะว่าเรามีความคิดเห็นต่างเพียงเพราะเราดูถูกดูถูกไม่เป็นไรโยมอย่าดูผิดถ้าดูผิดจะเป็นอันตรายอันนี้อย่างที่สองแล้วนะต่อไป อันนี้ชื่อราชการภาษาเขาเรียกว่า หญ้าม่านพระอินทร์หรือสามคิว นะชื่อมีเรียกเยอะแยะเป็นสิบสิบ หญ้าเนี่ยหญ้าดอกคิวหรือม่านพระอินทร์หรือว่าสามคิวนะจ๊ะ คนที่มีปัญหาเรื่องดูดบุหรี่หรืออยากเลิกบุหรี่ บางคนคิดในใจโอ้เลิกบุหรี่เลิกง่ายกว่าเลิกเมียอีกอย่างนั้นไม่เอาโยมนะ ต้องการเลิกบุหรี่หรือต้องการลดน้ำตาลในกระแสเลือดหรือต้องการลดค่าของนิโคติน ต้นนี้มีชื่อว่าต้นสามคิวม่านพระอินทร์หรือหญ้าดอกคิวนะหญ้าดอกขาวเขาก็เรียกมีชื่อเยอะแยะหมดนะจ๊ะโยมไปหาข้างบ้านเพราะมีอยู่ทั่วประเทศนะมีอยู่ทั่วประเทศพิมพ์ใน Google นะจ๊ะพิมพ์ใน Google นะจ๊ะนภัสสร แล้วก็ เอส ยู พี อ่านไม่ออกอุทัยดารวัน แล้วก็ ดับเบิลยู โอ อ่านไม่ออกสาธินทรเจริญพร ใส่งามใส่งามอยู่แล้วเพราะว่าใส่ปุ๋ยมันก็งามไม่โยมอ่าโอเค ต้องวิธีที่หนึ่งต้องการเลิกบุหรี่ ก็คือเอาสดๆก็ได้แห้งๆก็ได้ ล้างถอนมาก่อนล้างให้สะอาดแล้วก็หั่นหั่นบางๆฝอยๆหยิบมาหนึ่งกำมือเนี่ยกำมือกำแล้วแบจะแลเห็นกำอยู่แต่ถ้ากำแล้วไม่แบจะไม่แลเห็นเกณฑ์กำนะโยมจะไม่ดีกำและแบจะแลเห็นกำแต่ถ้ากำแล้วไม่แบจะไม่แลเห็นเกณฑ์กำอ่า เอามาหนึ่งกำมือไปต้มน้ำสองลิตรให้เดือด รับประทานเป็นต่างน้ำชาจะช่วยจะช่วยบรรเทา อาการเกี่ยวกับอยากดูดบุหรี่ ลดค่าของนิโคติน นะ นี่คือประโยชน์ที่หนึ่งประโยชน์ที่สองสามารถรักษาโรค ภูมิแพ้ พุ่มพวงดวงจันทร์ได้ด้วยเรียกโรคภูมิแพ้ นะหญ้าม่านพระอินทร์หญ้าดอกคิวสามารถรักษาบรรเทาอาการรักษาโรคภูมิแพ้ไม่ใช่แพ้ลอตเตอรี่นะไม่ได้นะแพ้ลอตเตอรี่ตามงวดใหม่ <laughs> เออ โรคภูมิแพ้ทำยังไงอ่ะเขาใช้น้ำหนักห้าสิบกรัม ห้าสิบกรัมบวกกับน้ำสองลิตรให้รับประทานหลังอาหารเช้าหลังอาหารเย็นเช้าละแป๊กเย็นแป๊กหลังอาหารสำหรับโรคภูมิแพ้ โรคภูมิแพ้ตัวเองอะโยมแต่แพ้ตัวเองอะเพราะตัวเองใจอ่อนเราก็เลยภูมิแพ้ภูมิแพ้ตัวเองอ่ะอันนี้คือง่ายๆเอาเพราะมันมีสรรพคุณเยอะเอาแค่นี้ก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวมันมืดเอาเดี๋ยวมันสว่างไม่ทันนะ โอเคเหลืออีกอย่างหนึ่ง ตอนนี้ชื่อของสัตว์แต่น่ากลัวแต่มากล้วนด้วยสรรพคุณมีชื่อว่าน้ำนมราชสีห์ของดีที่อยู่ใกล้ครัวใกล้ตัวสามารถปราบงูสวัสด์ชะงักนักแล น้ำในหูไม่เท่ากันบ้านหมุนไม่ทันธกสยึดหรือว่าอปหรือว่าไปกู้แล้วเลงยึดต้มน้ำนมราชสีห์คงจะไม่ได้นะโยมเออโยมชนนานาวราวุธ รัตนวรหะอ่า แล้วก็ไออะไรนะ สุปากรทิตินันจ้าโยมทุกๆคน ถ้าโยมเห็นว่ามันมีประโยชน์โยมก็ช่วยไลค์ช่วยแชร์ช่วยซับตะไคร้สับตะไคร้ไปเลยกระทืบไปภาษาใต้เขาเรียกว่าสับตะไคร้นะ แล้วก็ไปดูสาระดีๆในติ๊งต้องอะไรนะติ๊กต๊อกติ๊กก๊อกได้นะไปดูในติ๊กก๊อกได้หลายเรื่องมันอาจจะไม่ภาษาเราแต่พยายามพูดให้มันเหมือนภาษาเขานะอย่าไปดัดจริตพูดต้องขูดลิ้นก่อนโยม น้ำนมราชสีห์มีดีกว่าชื่อ ราชสีห์มีดีกว่าชื่อ สังเกตได้ง่ายๆโยมใครที่มีปัญหาเรื่องน้ำนม เกิดลูกใหม่ๆและไม่ก็มีน้ำนมให้ลูกกินอย่าไปบีบอย่าไปบังคับมันนะพอดึงปุ๊บมันก็มียางออกมาขาวๆคล้ายเหมือนกับน้ำนม เนี่ย น้ำนมราชสีห์มีทั้งหมดสองสายพันธุ์สายพันธุ์ที่เป็นรากพื้นน้ำนมราชสีห์และกับน้ำนมราชสีห์ลอยนะดึงปุ๊บมีน้ำนมสีขาวออกมา ถ้าใครที่มีญาติพี่น้องเป็นงูสวัสด์นะไม่ใช่งูปากบุกหรืองูเห่านะไม่เกี่ยวนะโยมไม่ใช่งูเหลือมหรือว่างูสายพานไม่เกี่ยวไปถอนล้างมาสะอาดแล้วก็ดึงใบและยอดอ่อนๆทั้งหมดตำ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 ให้ละเอียด นะตำให้ละเอียดแล้วก็หยดสุราโรงไปเล็กน้อย นำไปพอกบริเวณที่เป็นงูสวัสด์ เช้าครึ่งชั่วโมง เย็นครึ่งชั่วโมงคือหมายความว่าเช้าครึ่งชั่วโมงแล้วก็เอากากยาเนี่ยไปเทโคนต้นไม้ไปทิ้งโคนต้นไม้ตอนเย็นมาอีกทำอีก เพราะว่างูสวัสด์ ถ้ารักษาไม่ถูกมันแห้งมันหายแล้ว มันก็จะเจ็บในกระดูกมันปวดกระด้องใจปวดกระด้องใจเพราะว่าโดนงูสวัสด์มันรัดเอาแต่ต้องใช้ควบคู่กัน กับเปลือกไข่บ้านสามสิบฟองถ้าใครมีปัญหาก็ฝากข้อความมาว่าได้ว่าเออ มีปัญหาเรื่องงูสวัสด์เป็นมาหลายปีแล้วไม่หายจะทำยังไงดีฉีดยามาแล้วกินยาแก้แพ้มาแล้วอย่างนู้นอย่างนี้ทำมาทุกอย่างแล้วจนทุกข์ใจนอนรักคมกลมอยู่ เมื่อไหร่จะหายจากงูสวัสด์ทีนะเจ็บไม่ได้นอนไม่ได้หลับ พลิกซ้ายก็เจ็บพลิกขวาก็เจ็บไปแอบหยบนอนอยู่ในห้องนอนก็นอนไม่หลับกระสายกระสับพลิกซ้ายพลิกขวาดึกดื่นตื่นขึ้นมาร้อง ควรหาว่ายังไม่หายปวดเว้ยปวดเว้ย ชะงักอะไรน้ำนมราชสีห์มีดีกว่าชื่อมีคุณมากล้น นะ ต้องใช้ควบคู่กับไข่ไก่บ้านสามสิบฟองถ้าใครมีปัญหาก็ฝากข้อความมาสอบถามได้นะจ๊ะโยมอ่าเอาไปแล้วนะคะเดี๋ยวมันไม่ทันเดี๋ยวมันมืดนะจ๊ะเราก็พยายามนำสาระดีๆมาให้แก่ ความเงียบคือการร้องไห้ใครบอกว่าความเงียบคือความร้องไห้ความเงียบก็คือความสงบนะจ๊ะเป็ดและก็ความเงียบ ดับเบิลยู เอ อาร์ เจริญพรนเรศเจริญพรจันเพ็ญทศพรเจริญพรธนวันลำน้ำท่าจีนจ้ะเจริญพรทุกคนทุกท่านนะจ๊ะถือว่าโยมเหนียวแน่นเป็นแฟนเพจทำยังไงให้เป็นแฟนตัวยงกดไลค์ กดแชร์กดติดตามก็จะได้เป็นแฟนตัวยงถ้าเราเป็นแฟนกันแล้ว เราเป็นแฟนกันแล้วต้องทำยังไงก็ต้องแนะนำในสิ่งที่ดีคืนนี้มีกี่อย่างทวนทวนหนึ่งตะไคร้หาผ้าใหม่ให้สะพายใช้คล้องคอใส่ใจมิใส่หอมิลงไหลใครเขาดูบ้าบ้าอ่าไม่ใช่แล้วหลงยุค <laughs> สมัยก่อนโยมโยมทันไหมล่ะ ไม่ทันแล้วสิ ไม่ทันหมายความว่าเป็นคนยุคใหม่ไม่ทันอาตมานี่ เป็นคนแต่แร่ภาษาใต้ก็เลยเป็นคนแต่แร่ <laughs> แต่แร่คือหมายความว่าเป็นคนแต่ก่อนถ้าภาษาลังสวนภาษาชุมพรก็เป็นคนแต่แร่ หรือเป็นคนแต่แร่ <laughs> มีตะไคร้ตะไคร้มีประเภทตะไคร้หอมตะไคร้ไม่หอมตะไคร้ต้นตะไคร้เครือมีทั้งหมดนะจ๊ะ ลูกใต้ใบก็มีตะไคร้ใต้ใบเขียวใต้ใบแดงและใต้ใบ อ่าหรือเขาเรียกว่ามะเดื่อมะเดื่อดินเขาก็เรียกมะ มะเดื่อดินเขาก็เรียกอ่ามีชื่อเยอะแยะหมดแต่เอาชื่อที่เขาเรียกแล้วรู้จักถ้าไม่รู้จักทำยังไงก็ไปหาอากูกดอากูลูกใต้ใบลูกใต้ใบนะต่อไปก็จะมีต้นกรดน้ำหรือกัญชาจีนหรือต้นตาลซางเป็นยอดยาที่ให้ความศักดิ์สิทธิ์ในการดูแลสุขภาพสามารถดูแลไข้พิษไข้กาฬหรือไข้ควายขวิดได้ถ้าใครเป็นควายขวิดโยมเอาเนี่ยต้องกินรับรองควายไม่ขวิดเพราะเราขวิดควายก่อนนะอันต่อไปก็เป็นหญ้าดอกคิวหญ้าม่านพระอินทร์หรือว่าหญ้าดอกขาวนะมีชื่อเยอะสามารถดูแลเกี่ยวกับ ต้องการลดเลิกละเลิกบุหรี่ต้องการที่จะรักษาโรคภูมิแพ้ตัวเองและมี สรรพคุณอีกเยอะนะจ๊ะเดี๋ยวโปรดติดตามคืนต่อไปพรุ่งนี้ถ้ากลับมาทันก็จะทำแล้วก็น้ำนมพญาราชสีห์หรือน้ำนมราชสีห์มีชนิดต้นและก็ชนิดที่รากพื้นต้นเล็กๆถ้าใครที่มีปัญหาน้ำในหูไม่เท่ากันบ้านหมุนไม่ทัน ประการที่หนึ่งหนึ่งก็คือเราต้องไปเคลียร์กับธกสก่อนถ้าบ้านหมุนไม่ทัน ไปส่งแต่ดอกก่อนอย่าเพิ่งส่งต้นก่อนนะเออไปเคลียร์กับธกสก่อนโยมนะเออ ท่านครับผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ให้สบายใช่ไหมครับไอ้ย่าลำนองท่าจีนขอบคุณมากเลยดาราพรุ่งนี้อาจารย์ไปหายานะไปต่อ ขอถามเปลือกไข่สามสิบฟองใช้กับงูสวัสด์จ้าเดี๋ยวก็โทรมานะจ้าศูนย์หกสองสามห้าสามหกแปดเก้าเก้าใครทันไหมล่ะสะพายหาผ้าใหม่ทันนะการนิพาชัยวงศ์ทันนะสเสถียรสถิตอันนี้ พี เอช ไอ
พิสิทธิ์
ฮะพิสิทธิ์ทันไหม สะพายหาผ้าตากไร จ้าถึงไหนแล้วนี่ลืมไปแล้วไหนไหนไหนเครื่องรู้แล้วอาดี ตากไรหาผ้าใหม่ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ให้สะพายใช้คล้องคอ ไฟใจมิใส่หอมิลงไหลใครเขาดูบ้าใบ
ลงเรือใบ
ลงเรือหางยาวเปลี่ยนใหม่แล้วทำไมมีหางยาวลงเรือใบใคร
หอ
จะพายตามหลังก็ไปดูนะเปลี่ยนใหม่โยม <laughs> โอเคนะคะทันมีคนบอกว่า
เชียงใบ
หายาที่ไหนพวกนี้อาจารย์ไปหายาที่เกียนทา นะไปหาน้ำนองกับไปหา ชลทานเอ้าชลละ เปลือกชลทานนะยาภูมิแพ้ตัวเองมีไหมคะมีโยมศูนย์หกสองสามห้าสามก็บอกแล้วเมื่อกี้ท่านโยมไม่ดื้อนะจ๊ะไม่ดื้อกันทุกคนนะจ๊ะไม่ดื้อแล้วก็ตั้งใจฟังคนที่ไม่เอาก็ไม่เป็นไรคนที่ไม่ชอบยาไทยก็ไม่เป็นไรนะคะไม่ว่ากันเอาคนที่ชอบสมบัติชาติสมบัติคนไทยโยมเป็นเจ้าของนะคะ ยาภูมิแพ้ตัวเองไปลอตเตอรี่เลย ดับเบิลยู เอ เอ็น อ่านไม่ออกข้ามไปเจริญพรพรจันทร์พรที่ไร N O I
น้อย
น้อยน้อยหนาหรือน้อยหน้าน้อยหนาเอาน้อยอ่าน้อยนะจ๊ะ กี่น้อย ตอนนี้ก็ทุ่มยี่สิบห้าแล้ว ผ่านมาทั้งหมดยี่สิบห้านาทีนะจ๊ะขอบคุณมากก็ไปดูข้อมูลดีๆในกิ๊กก๊อกได้นะจ๊ะโยมเราทำกิ๊กก๊อกตอนนี้ก็มีผู้เข้ามาให้ความสัมพันธ์ในกิ๊กก๊อกเยอะสามแสนกว่าแล้วนะจ๊ะโยม นะเกี่ยวกับ ไวรัสตับเกี่ยวกับการดูแลตับโดยการใช้ใบกะเพราแดงกะเพราเขียวแล้วก็ใช้ ใบชะพลูใบชะพลูศักดิ์สิทธิ์โยมมีโยมคอมเมนต์มาเมื่อกี้บอกว่าลูกสาวไอ้กรงครอมานานโดนใบชะพลูสามวันหายเหมือนทิ้งปลิบ นะหายเหมือนทิ้งปลิบโอเคนะคะใครมีปัญหาสุขภาพฝากข้อความมาได้ นะจ๊ะ อ่า ฝากข้อความมาได้ว่าเออ หนูต้องการยาดูแลสุขภาพข้างบ้านรั้วครอบครัวเรายามีเยอะแยะหมดแม้แต่เดินออกหน้าบ้านของเราเหยียบยาเป็นร้อยๆชนิด แล้วอ่ะแต่เราไม่รู้เราก็โทษใครไม่ได้ไม่รู้ไม่ใช่ผิดพลาดแต่ที่ผิดพลาดคือไม่แสวงหาความรู้อ่านี่แหละน่ากลัวโยมนะ อย่าปล่อยให้ทุกวันเสาร์อย่าปล่อยให้เหงาวันอาทิตย์ชีวิตเราจะอาจจะเปลี่ยนแปลงได้นะจ๊ะโยมถ้าไม่เปลี่ยนแปลงโยมเหงือกมันก็จะอักเสบไม่ใช่ถ้าไม่เปลี่ยนแปลงความคิด ชีวิตเราก็จะอาจจะแย่แก้ไม่ได้นะจ๊ะอ่าอันนี้ก็จบไปแล้วนะครับคืนนี้ใครมีคำถามถามมาจะตอบถ้าตอบไม่ได้ก็จะตอบ ถ้าตอบไม่ได้ตรงนี้ก็จะตอบในคืนต่อไปสุพจน์กรงแสงปัญญานะวริศรา อ่า เมื่อกี้ก็ถามยาภูมิแพ้ตัวเอง ไปหาหมอหมอบอกว่ายังไงเราโยมอยู่จังหวัดไหนอะเดี๋ยวบอกไปหาหมอใกล้ๆบ้าน ขอบคุณมาก อ่า ทศพรจันทร์ศรีดาจ้าโอเคพบกันใหม่ในค่ำคืนต่อๆไป หวังว่าการออกมาทำเสริมสร้างภูมิคุ้มกันสืบสานสืบต่อภูมิปัญญาต่อยอดองค์ความรู้ของชาวบ้าน และจะเป็นประโยชน์อันใหญ่หลวงเมื่อโยมสามารถหยิบเอายาไปใช้อย่างถูกต้องยาดีถ้าไม่รู้วิธีใช้ก็ไร้ประโยชน์ คนเป็นหมอถ้าไม่แนะนำชาวบ้านไม่ไม่แนะนำสิ่งดีกับชาวบ้านหมอก็ไร้ค่าเป็นแค่หอหมอ อย่างเดียวนะคะ <laughs> ไม่ต่อกันไปเพราะฉะนั้น ความรู้นี้มันมีอยู่คู่โลกแล้วยามันมีอยู่คู่โลกโรคมันก็มีอยู่คู่โลกมนุษย์ก็มีอยู่คู่โลกเพราะฉะนั้นทำยังไงอย่าลืมพรุ่งนี้วันพระวันธรรมสนะไหว้พระสวดมนต์เจริญสติปัญญาเพิ่มภูมิคุ้มกันแก่ร่างกายเราเราเป็นชาวพุทธเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานการตำหนิว่าร้ายผู้อื่นไม่ดีไม่ดีเลยไม่ทำนะจ๊ะโยมไม่ดื้อนะไม่ทำไม่ว่าใครทำในสิ่งที่ดีเขาว่าเราเป็นเรื่องของเขาและเราจะไม่ว่าเขาก็เป็นเรื่องของเราอย่าสร้างกรรมด้วยกายวาจาใจกับใครขอให้ท่าน ทุกท่านที่อยู่ทางบ้านจงมีความสุขมีความเจริญ มีความสุขมีความเจริญ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงใครมีปัญหาสุขภาพติดต่อสอบถามฝากข้อความมาศูนย์หกสอง สามห้าสามหกแปดเก้าเก้าได้ พบกันใหม่ในค่ำคืนต่อๆไปถ้าไม่มีภารกิจติดอะไรก็จะมาทำไลฟ์สดถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับชาวบ้าน ขอให้ชาวบ้านทุกคนที่อยู่ทั่วประเทศจงห่างไกลโควิดร้าย ที่กำลังระบาดอยู่ขอให้มันไปนอกจักรวาลถ้ามันไม่ไปเราก็ต้องขับมันไปโดยการใช้ยาไทยขับยังไงก็บอกวิธีไปแล้วถ้าหาอะไรไม่ได้ก็หอมแดงสามหัวทุบทุบทุบไปแบนน้ำสามแก้วกินป้องกันได้ดูแลสุขภาพได้พบกันใหม่ในค่ำคืนวันนี้ตามคำสัญญาเราจะมาคืนความสุขให้กับชาวบ้านโดยการดูแลสุขภาพเราจะมาตามคำสัญญา <laughs> เจริญพรโยม